จอกประลัยบทที่ยี่สิบหก ศักดิ์ศรีอันแท้จริง หงอิดเพงและเอี้ยกวงเพ่งตาจับจ้องม่านฝุ่นละอองที่ปลิวคักขุงปรารถนาใคร่มองทะลุผงคีได้เห็นสภาพภายในวงสายลมพอโชยพัดผ่านสภาพในวงต่อสู้จึงปรากฏชัดขึ้นและเห็นเบื้องหน้าบ๊วยอิริงทิ้งรอยเท้าจมลึกลงไปดินสองนิ้วอยู่สามรอยที่เบื้องหน้าชายชราผมขาวกับมีรอยเท้าประทับอยู่ร่วมห้ารอยมองประหลาดเดียวก็ทราบว่าพื้นฐานกำลังภายในของชายชราผมขาวไปลองบ๊วยอิริงอยู่ขั้นหนึ่งชายชราผมขาวสีหน้าไปแววตื่นตระหนกขบคิดไม่เข้าใจว่าบ๊วยอิริงอายุไม่ถึงยี่สิบฉะไหนมีพลังการฝึกปือลึกล้ำป่านนี้ผลการหักล้างที่ปรากฏขึ้นทำให้มันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองแต่สภาพความเป็นจริงก็ปรากฏอย่างชัดแจ้งบ๊วยอิริงพันกล่าวเสียงเย็นชา อาศัยพลังฝีมือเพียงนี้ของท่านก็คิดขีดขั้นดินแดนห้ามไม่ให้ชนชาวบริมล่วงล้ำเดอ ตอนนี้ชายชราผมขาวทราบแล้วว่าบ๊วยริงหาใช่บุคคลที่ยอดคนทั้งห้าจัดส่งมาขณะจะหาโอกาสเลิกล้างปลดปล่อยคนทั้งสี่จากไปกับได้ยินบ๊วยริงกล่าวเช่นนี้สร้างความขุ่นเคืองแก่มันจนตวาดว่า เจ้าอดโอโอหังดังนั้นเล่าหูต้องดังเจ้าไว้ในหุบเขานี้บ๊วยริงกล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านคิดปลดปล่อยเราข้าพเจ้าก็ไม่ขอจากไปเพราะเหตุใดบอยริงเค้นเสียงว่าทั้งนี้เพราะข้าพเจ้ารั่นปาคาใดต้องปฏิบัติตามนั้นหากให้ข้าพเจ้าจากไปท่านมีแต่เปิดทางสายนี้อนุญาตผู้คนผ่านเข้าออกชายชราผมขาวฉายาเท่าเหนือโลกีแงหน้ามองท้องฟ้าขบคิดอย่างว่องไว ตอนนี้ไม่ลงมืออาจจะสายเกินการพอได้คิดตวาดว่า อย่างนั้นเจ้าก็รั้งอยู่ที่นี้เถอะขยับกายวูบร่างพันพัฒนาการไปบอยริงพอเห็นเงาคนเบื้องหน้าสลายวับพันฉุกใจคิดขึ้นฝ่ายตรงข้ามใช้ท่าร่างเทพธิดาอำพรางแล้วความคิดมิทันสิ้นสุดรู้สึกมีพลังกดดันดุจขุนเขาถล่มลงถมทับขุมหนึ่งกดกระหน่ำลงใส่กลางหลังอย่างหนักหน่วงบอยริงคิดหมุนกายกลับก็มิทันท่วงทีพันตัดสินใจอย่างฉับไวสลัดสองมือไปด้านหลังใช้ออกด้วยท่าต้อพักกิมเจงหงายรูระฆังทองล่างฉกโฉกาศาสตร์พุ่งไปเบื้องหน้าแววเสียงดังโครมพลังฝ่ามือฟาดทั่วอากาศธาตุบอยอิริงก็หมุนกายกลับมาดสายฟ้า สายตายามกวาดมองอย่างไม่ผ่านร่องรอยเท่าเหนือโลกีกับรู้สึกมีพลังการกดดันอีกขุมหนึ่งทะลักทลายถึงกลางหลังโบยอิริงแต่ฐานหวั่นไหวขบคิดอย่างเร่งร้อน พลังการฝึกปือฝ่ายตรงข้าม มิอาจทัดเทียมเราแต่มีท่าร่างคล่องแคล่วปราดเปรียวกว่าหากไม่ดำเนินแผนพิสดารพลิกแพลงสถานการณ์จะช้าเร็วต้องรับบาดเจ็บภายใต้เงื้อมือมัน ขบคิดถึงตอนนี้ห่วงสมองพมาเกิดปฏิภาณวูบสลัดสองมือไปด้านหลังร่างก็ผิวไปเบื้องหน้าเฉกเช่นตอนแรกไม่ผิดเพี้ยนเท่าเหนือโลกีที่กลางอากาศขบคิดในใจ เรากลับขอดูว่าเจ้าสามารถหลบเลี่ยงได้กี่ครั้งพันขยับร่างวูบไปด้านหลังโบยอิริงไม่คาดร่างเพิ่งเคลื่อนไหวโบยอิริงก็พงโถมไปเบื้องหน้าผ่านชะงักร่างลงผิวปราดขึ้นกลางอากาศเท่าเหนือโลกีตอนแรกเข้าใจว่าจุดประสงค์ที่โบยอิริงพุ่งกายไปเพียงเพื่อหลบเลี่ยงกระบวนท่าไม่คาดฝ่ายตรงข้ามกับคิดหลอกล่อมันไล่ล่ามาต้องตะลึงลานวูบ ยามนั้นโบยอิริงพันหมุนกายกลับเค้นเสียงว่า ท่านยอมรับชะตากรรมเถอะ ก้าวพางกาดฟาดไปสิบแปดฝ่ามือเห็นเงาฝ่ามือตลบอบอวนเต็มท้องฟ้าปกคลุมพื้นที่รัศมีสิบวาอย่างแน่นหนา กระแสพลังแหวกฝ่าอากาศดังคลื่นครั่นอานุภาพหน้าแตกตื่นสถานขวัญเท่าเหนือโลกีพอเงยหน้าขึ้นถึงกระถานใจอย่างรุนแรงตอนนี้คิดลาดถอยออกนอกวงก็กระทำมิได้พันใจอย่างเด็ดเดี่ยวสูดลมหายใจลึกๆหลบซ้ายเลี่ยงขวาอยู่ท่ามกลางมรสุมฝ่ามือพลังฝ่ามือทั้งสิบแปดสายกระแทกกระหน่ำติดต่อตามกันแต่ในระหว่างท่าแรกกับท่าหลังชั่วดาเพียงห่างกันส่วนเสี้ยวหนึ่งเท่าเหนือโลกีกับอาศัยช่วงเวลาอันน้อยนิดนั้นหลบเลี่ยงจากสิบแปดท่าฝ่ามือและเห็นพลังฝ่ามืออันหนักหน่วงแกร่งกร้าวของโบยอิริงพอกระแทกกระทันลงสู่ผืนขายพเนินเหล็กถล่มลงกดกระหน่ำเป็นหลุมใหญ่น้อย ฝุ่นละอองอบอวนคะคงสิบแปดฝ่ามือพอผ่านพ้นโบยอิริงไม่กล้าทิ้งตัวลงท่ามกลางม่านผงขีขยับสองแขนสาดพุ่งถอยห่างไป ร่างเพิ่งสัมผัสผืนข้างกายแววเสียงร่ำร้องว่า ท่านยอดเยี่ยมจริงๆโบยอิริงใจหายวูบเข้าใจว่าเป็นเท่าเหนือโลกีไล่ล่าตามมาเลตวัดฝ่ามือหมายจู่โจมออกผู้ที่อยู่ข้างกายโบยอิริงคือหงอิดเผงจึงร้องโพ่งว่าเป็นข้าพเจ้าโบยอิริงจึงเห็นชัดตาว่าเป็นมันต้องตวัดเบาซุกซนนัก ตนเก่งๆว่าเท่าเหนือโลกีจะทวงฝ่าม่านผงขีตามติดมา จึงหันกายไปจับจ้องมองฝุ่นละอองไม่แยแสสนใจหงอิดเผงอีกหงอิดเผงเข้าใจว่าโบยอิริงคุณเคืองใจดังนั้นกระตุกแขนเสื้อฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่า ลิงกอกอท่านมีโทสะกะมัง ข้าพเจ้าเพียงห่วงใยกังวลท่านเมื่อคู่เห็นเช่นนั้นจึงร่ำร้องอย่างไม่อาจข่มกันโบยอิริงเบือนหน้ามาแวบหนึ่งพันเห็นตาหงอิดเผงเออคอด้วยหยาดน้ำต้องขบคิดขึ้น ท่านไฉนอารมณ์อ่อนไหว ชมชอบร่ำให้ปานนี้ขณะคุ้นคิดรีบกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีโทสะต่อท่านตั้งแต่เมื่อใด หงอิดเผงกล่าวว่า ท่านมักตวาดว่าผู้อื่น หาได้นึกถึงจิตใจผู้อื่นที่มีต่อท่านแม้แต่มารดาก็ไม่เคยตวาดว่าข้าพเจ้าโบยอิริงพอฟังคำมารดาร่างพัสถานขึ้นเฮือกหนึ่งถ้อยคำนี้เป็นสิ่งที่ตนมุ่งมั่นปรารถนาไกลปานนั้นแต่สิบกว่าปีมานี้กลับไม่เคยได้รับมาก่อนนับแต่โบยอิริงจำความได้ก็เติบใหญ่ขึ้นมาท่ามกลางการดูของบิดาและเจ๊กเจก ไม่เคยประสบหน้าหรือรับความอุ่นจากมารดามาก่อน ในยามเยาว์วัยโบยอิริงเคยถามถึงมารดา บิดาก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบคำ ในห้วงสมองของตน จึงเพียงวาดมโนภาพของมารดาขึ้นอย่างโคมลอยภายหลังบิดาพัดภาคจากเจ๊กเจกเสียชีวิต เติบใหญ่ขึ้นภายใต้การอุปการะของซือแปในยามค่ำคืนดึกดื่นอดข้ามควรหวนนึกถึงมารดามิได้หงอิดเผงเอ่ยถึงตอนนี้พันเห็นสีหน้าโบยอิริงกลับกลายเป็นพุ่งพ่านดวงตาทอแวหม่นหมองรันทดต้องงงงันวูบกล่าวว่า ลิงกอกอท่านเป็นไรไปโบยอิริงสถานตื่นจากผวังกล่าวเสียงแผ่วเบา เพ่งตี ท่านโชคดียิ่งกระแสเสียงทั้งนิยมเลื่อมใสทั้งระทดหดหู่หงอิดเพ่งใจฐานจระลิกมันไม่เคยเห็นโบยอิริงมีท่าทีสะทกสะท้อนเช่นนี้มาก่อน ยามนั้นเพ่งมองจ้องหน้าโบยอิริงเขม็งนิ่งกล่าวว่าลิงกอกอท่านคงมีความในใจอันอัดอั้นขอได้โปรดบอกกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าคิดขอแบ่งปันความทุกข์จากท่านบ้างโบยอิริงฝืนยิ้มกล่าวว่า ในโลกมนุษย์มิมีผู้ใดสามารถชดเชยส่วนที่บกพร่องของข้าพเจ้ามนุษย์สมควรมีส่วนใดบกพร่องขาดหายจึงนับเป็นชีวิตอย่างแท้จริงใช่หรือไม่ ทันใดซุ้มเสียงเยือกเย็นเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ด้านหลังว่า โบยอิริงอาจบางทีเล่าหูสามารถชดเชยส่วนที่บกพร่องของเจ้า ขาดคำฝ่ามือข้างหนึ่งฝ่าเป็นจุดเมี่ยเหมืองหัวที่กลางหลังโบยอิริงหงอิดเพ่งเงยหน้าขึ้นยังตื่นตระหนกด้านหลังโบยอิริงยืนทอดด้วยเท้าเหนือโรกีใบหน้ามอมแมมด้วยฝุ่นละอองชุดเทาที่สวมใส่ขาดวิ่นไปหลายแห่งแสดงว่าแทบจบชีวิตภายใต้เงื้อมือโบยอิริงหงอิดเพ่งกล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านเป็นยอดฝีมือแห่งยุค กับลอบประทุษร้ายอย่างชั่วช้าเช่นนี้หรือเท่าเหนือโรกีเค้นเสียงว่า เล่าฮูทั้งนี้เพราะเป็นยอดฝีมือจึงไม่อนุญาตให้มีบุคคลอื่นทะยานขึ้นเทียมเทียบจำต้องกำจัดฆ่ามันเอี้ยก้วงรุยผงสบตากันวูบไม่ทราบจะทำอย่างไรได้โบยริงพันก้าวยังเฉยชา ท่านลงมือเถอะเท่าเหนือโรกีแคนหัวเราะกล่าวว่า เจ้าไม่กลัวตาย ข้าพเจ้าแม้ยังมีเรื่องหลายประการต้องกระทำมิคิดตายไปในลักษณะนี้แต่ไม่เคยวิวรณ์ขอชีวิตต่อผู้ใดมาก่อนโรยผงพันคู่คำรามว่าเท่าบัดซบหากเก่งกล้าสามารถก็ปลดปล่อยซื้อตีเราเราจะต่อสู้กับท่านสักสามร้อยกระบวนท่าพางสาวเท้าเข้ามาเท้าเหนือรกีจึงตวาดว่า หยุดไว้โรยผงคว้างมุสิกเกรงภาชนะเสียหายได้แต่ชะงักเท้าลงกระชากเสียงว่า หากเจ้าทำร้ายซือตีเราเอี้ยเอี้ยจะเหยียบย่ำหุบเขาบัดซบของเจ้าให้ราบเรียบเท้าเหนือโลกีกล่าวเสียงเย็นชาโบยอิวดิงตกอยู่ในมือเล่าหูแล้วพวกเจ้ายังคิดมีชีวิตสืบไปอีกหรือเบอร์หน้ามาเอ่ยสืบต่อโบยอิวดิงตอนนี้ไม่ใช่เวลาอวดโออนุภาพของเจ้าความไม่ตายของเจ้าขึ้นอยู่กับความคิดชั่ววูบของเล่าหูเท่านั้นโบยอิวดิงกล่าวเสียงเย็นชา วาจาทุกถ้อยคำของเรา ล้วนผ่านการขบคิดไข้ควรแล้วเมื่อตกอยู่ในเงื้อมือท่านจะฆ่าจะฟันเชิญตามสะดวกเท่าเหนือโลกีตาทวกายอำมหิตกล่าวว่า นับเป็นลูกผู้ชายชาตรีจริงๆ เราฮูจะส่งเสริมเจ้าเองหงเอ็ดเพ่งหันถาโถมาในอ้อมอกบอยอิวริงใช้สองแขนโอบรอบคอฝ่ายตรงข้ามล่ำลองว่า ลิงกอกอท่านบอกแล้วว่าจะไม่พากจากข้าพเจ้าบอยอิวริงกล่าวอย่างเฉยชาเพ่งตีความเป็นความตายอยู่คนละภพ หวังท่านปฏิบัติต่อสิ่งอันควรหากสามารถออกจากหุบเขานี้ให้รุสู่นครหงเหินแทนข้าพเจ้าสักราบอกกับบุคคลแซ่บวยว่าบอยอิวริงเสียชีวิตในแผ่นดินตรงวนแล้วหงอิดเพ่งหลามตาพังภูกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ไปแม้ต้องตายข้าพเจ้าก็ไม่อนุญาตท่านพากจากเราเท่าเหนือโลกีแต่ว่าสอดขึ้นเจ้าสมควรไปแล้วไม่เช่นนั้นเล่าหูพอแผ่พุ่งกำลังภายในออกย่อมกระแทกกระเทือนถึงเจ้า หงอิดเพ่งเงยหน้าขึ้นจับจ้องมองฝ่ายตรงข้ามอย่างอาฆาตมาดหลายกล่าวเสียงเย็นชา ข้าคนคนหนึ่งกับข้าคนสองคนมีอะไรผิดแผกกันท่านอย่าต้องแซงเป็นเมตตาการุณไป เล่าหูเพียงคิดรักษาขุมกำลังพวกเจ้า หลังจากสีสหายเจ้าเสียชีวิตพวกเจ้าก็สามารถผนึกกำลังกันทวงถามความแค้นจากเราหงอีเผงเย้ยหยันว่า ท่านเมื่อมีจิตใจกว้างขวางปานนี้ อย่าปลดปล่อยดิ้งกกอเราหักล้างกันอย่างยุติธรรมสักคาเท่าเหนือโลกีหน้าแดงวูบกล่าวเสียงทุ้มหนัก หากเจ้าไม่ถอยไป เราฮูจะส่งเสริมพวกเจ้าในคราเดียวหงเอ็ดเพงกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ข้าพเจ้าไม่พากจากเขาเด็ดขาดเท่าเหนือโลกีขายรู้สึกนอกเหนือความคาดหมายยิ่งถามโพ่งว่าเพราะเหตุใดหงอิดเพงพันปลดผ้าโพธิษะออกผมเผ้าอนุ่มสลวยพันสยายลงปะบ่ากล่าวว่า สามีภรรยาคือชีวิตเดียวกัน ข้าพเจ้าใหญ่ต้องพาจากเขาไปเพียงลำพังโบยริงเพ่งมองผมเผ้าอันยาวสยายของนางอย่างตะลึงรานหงอิดเผงเป็นสตรีจริงๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาอุบัติขึ้นในห้วงสมองเป็นฉากฉากเลือนไก่อันอ่อนแอนกลิ่นหอมจางเบาบาง น้ำขันอภิสดารและปมปริศนาเกี่ยวกับหงอิดเผงโดนขี้คายสลายในบัดดล ยามนั้นนอกเขาแวเสียงอุทานเบาว่า เราไม่ได้คาดเดาพลาดผิดท่านเป็นเซี่ยวกงจู้ราชธิดาน้อยจริงๆเพียงแต่ซุ้มเสียงแผ่วเบาไปและผู้คนในบริเวณล้วนมีความในใจอัดอั้นดังนั้นไม่ว่าผู้ใดล้วนไม่ได้ยินเท่าเหนือโลกีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงเหตุการณ์ที่บุตรและสะใภ้พากจากมันพันปรากฏขึ้นในห้วงสมอง นางเคยกล่าววาจาประโยคหนึ่ง สามีภรรยาคือชีวิตเดียวกัน สุดท้ายนางได้ติดตามบุตรชายมันลงสู่ปรภพเท่าเหนือโลกีล้างมือขวากลับมาอย่างแช่มช้ากล่าวว่า ดีที่เจ้าเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงออกมา ไม่เช่นนั้นชั่วชีวิตเล่าหูต้องจมอยู่ในความคับแค้นเสียใจ รถหนุ่มเจ้าไปเถอะ ประกายตาอนาคาตมาดหลายของหงอิดเผงพันสลายวับ ปรากฏแววสนึกตื้นตันขึ้นแทนที่กล่าวเบาๆ ขอบคุณท่านที่ส่งเสริมเราสองสามีภรรยาบวยอิริงเพลงมองรุยงามในอ้อมอกกล่าวว่า ท่าน หงอิดเผงกล่าวอย่างอ่อนหวาน ข้าพเจ้าแท้ที่จริงเรียกว่าหงอีเพียบวยอิริงพึมพำขึ้น หงอิดเผงหงอีเพียสองคำนี้อ่านออกเสียงเป็นสำเนียงคล้ายกันชัดๆพางยกมือรูปคำผมเผ้าอันนุ่มสลวยของนางเอ่ยสืบต่อ แท้ที่จริงท่านคือกุยหงกงจูราชิดาหงเหินได้รับอิสระแต่แรกแล้วความฝันที่เราพบผ่านกงจู้ทั้งสองคราต้องมีครั้งหนึ่งที่เป็นความจริง กงจู้ไม่ทราบเจ้านครหงเหิน รับการช่วยเหลือออกมาหรือไม่ ราธิดาหงเหินหงอีเพียพันพบว่าวาจาของโบยอิริงขายห่างเหินจากนางอย่างกระทันหันต้องโอบรัดโบยอิริงด้วยความประวัติโลลานกล่าวว่า นิ้งกอกอข้าพเจ้าไม่ต้องการเป็นกงจู้ ข้าพเจ้าต้องการเป็นภรรยาของท่านท่านเคยรับปากแล้วว่าจะรับข้าพเจ้าเป็นภรรยา เอี้ยก้วงและดุยผงสบตากันวูบความตื่นตระหนกเมื่อครู่สะกดพวกมันตะลึงรานไปบัดนี้ความตื่นเต้นยินดีที่เกินขอบเขตก็สร้างความเสื่อมซึมเศร้าแก่พวกมันรุยผงพันกล่าวว่า เรามันงงสงสัยนักที่แท้ตอนนี้สมควรล่ำให้หรือหัวเราะกันแน่เอี้ยก้วงกล่าวว่า เราก็ไม่ทราบอาจบางทีทั้งไม่อาจล่ำให้และหัวเราะไม่ได้ โวยอิริงยังคงถามว่า บอกกับข้าพเจ้าเจ้านครหงเหินได้รับอิสระแล้วหรือไม่ ราชิดาหงเหินหงอีเพียกล่าวเบาๆ มารดาได้รับการช่วยเหลือออกมาพร้อมกับข้าพเจ้าและหวนกลับนครแล้วโบยอิริงระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่า ขอบคุณฟ้าดินไม่ทราบพวกท่านรับการช่วยเหลือจากผู้ใด หงอีเพียตากระจ่างวูบกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว ลิงกอกอเจ้เจพี่สาวท่านนั้นมีความสามารถยอดเยี่ยมนักนางเข้าถ้ำพายุอัศนีทั้งสิ้นสามครั้งล้วนไม่ถูกคนภายนอกพบเห็น พลังฝีมือของผู้น้องก็รับการถ่ายทอดจากนางเท่าเหนือโลกีพอฟังคำถ้ำพายุอัศนีสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปถามว่า โกเนี้ยเห็นเจ้เจท่านนำสิ่งของใดจากไปหรือไม่หงอีเพียใส่หน้ากล่าวว่า มิทราบได้ทั้งนี้เพราะนางปรากฏกายขึ้นและจากไปอย่างฉับพลันกระทันหันทุกคราบวยอิริงถามว่า หรือตอนที่นางช่วยเหลือพวกท่านออกจากถ้ำไม่มีผู้ใดพบเห็นแม้แต่น้อย คิกคิกคิกเจ้เจเราเคลื่อนไหวดุจสายลมหอบหนึ่ง อย่าว่าแต่ชนชาวตงวนเพียงรายล้อมถ้ำพายุอัศนีและสมีร้อยดี แม้กระจายกว้างเป็นพันดีก็ไม่อาจพบผ่านร่องรอยเจ้เจเราลุยพงโอดสอดคำไม่ได้หมายความว่าเจ้เจท่านหากไม่ใช่เทพธิดาเดินดินก็คงเป็นสตรีชรานางหนึ่งหงอีเพียแอบอิงร่างเข้ามาในอ้อมอกบวยอิริงเบือนหน้ามากล่าวว่า ผู้ใดว่ากันเจ้เจเรามีอายุเพียงยี่สิบปีเป็นโฉมสคานอันเลิศล้ำแห่งแผ่นดินเยี่ยกวงก่อกิ้นโรตาเที่ยวหนึ่งพันหมอบกราบกรานต่อหงอีเพียสามคราหงอีเพียกระพริบตากลมโตกล่าวอย่างสงสัยใจ ท่านกราบกรานเราใหญ่กัน เยี่ยกวงหน้าแดงวูบกล่าวว่า คราหน้าหากพบพานนางขอท่านแนะนำเราให้รู้จักด้วย กิ๊กกิ๊กกิ๊กท่านยังคงล้มเลิกความตั้งใจเถอะเจ๊เจ๊เราบอกว่าบุรุษเพศในใต้ด้าไม่มีตัวดีงามวาจาของท่านหากกล่าวให้นางได้ยินต้องเห็นดีเป็นแน่เยี่ยกวงร่ำร้องว่า สตรีเติบใหญ่ต้องวิวามันเป็นเรื่องตามธรรมชาติหรือเจ๊เจท่านคิดเป็น มิทันจบคำพันแผ่ร้องออกมา ยกมือกุมแก้มซ้ายถมโลหิตจากปากในโลหิตมีฟันอยู่ซี่หนึ่งแทบเท้ามันตกหล่นด้วยเม็ดสนอันเล็กละเอียดเม็ดหนึ่งโบยอิริงสถานใจยรุแรงคุ้นคิดขึ้น เยี่ยก้วงมือนั่งแข็งแกร่งดุจเด็กไดพลังฝ่ามือยากก้ำกลายฝ่ายตรงข้ามเพียงซัดเม็ดสนมาก็ทำลายเอี้ยก้วงฟันหลุดจากปากซี่หนึ่ง อย่างนั้น พื้นฐานกำลังภายในฝ่ายตรงข้ามอย่ามิใช่บรรลุถึงขั้นสุดยอด ขบคิดถึงตอนนี้พันถามขึ้นเจ้เจท่านมีนามว่ากระไรหงอีเพียกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีทราบนางเพียงบอกว่าหากภายหน้าประสบภัยให้เอื้อนวลีสองประโยคจะปลอดภัยไร้อันตรายเท่าเหนือโลกี ถามสอดขึ้น วลีอันใดหงอีเพียเอื้อนว่า อาทิตย์เดืองรองเดือนดวงเสี้ยว หงท่องต่ำใต้พูดข้ามควรเท่าเหนือโลกีสถานเฮือกถามโพ่งว่า นางมอบสีรักใดต่อท่านหรือไม่หงอีเพียมีทราบว่าวลีทั้งสองประโยคแฝงความหมายใดดังนั้นแม้ประสบภัยหลายคาล้วนไม่เอ่ยอ้างถึงยามนี้เห็นฝ่ายตรงข้ามมีท่าทีประวัติลนลานต้องงงันวูบลงสร้อยประดับจากบนลำคอสายหนึ่งกล่าวว่า เจ๊เจ๊เรากำนันหงตัวนี้ต่อข้าพเจ้า เราเกรงว่าจะทำตกหล่นหายจึงคล้องมันกับสายสร้อยโบยริงเพ่งตามองเห็นเป็นหงทองคำโตเท่านิ้วหัวแม่มือสองตาฝั่งเพชรเล็กๆสองเม็ดจะงอยปากเป็นสีเขียวมรกตอยู่ในท่วงท่ากลางปีกโผบิน ฝีมือสลักสะเดาปานี่พิสดารสวยงามราวกับมีชีวิตชีวาเท่าเหนือโลกีพอเห็นหงทองตัวนั้นพันงอเข่าคุกลงโหอิสะกล่าวว่า เล่าหูไม่ทราบท่านเป็นม่วยม่วยน้องสาวของกิมหงเง็กหนึ่งนงคานหงทองเมื่อคู่จูล่วงเกินขอท่านโปรดให้อภัยละเว้นชีวิตหงอีเพียงงงันวูบเหลียวหน้ามองบอยอิริงไม่ทราบจะทำอย่างไรบอยอิริงจึงกล่าวเบากงจู้เรียกมันลุกขึ้นเถอะหงอีเพียเชิดปากให้น้อยกล่าวว่า ท่านเรียกดาวเป็นกงจู้ข้าพเจ้าจะไม่ให้มันลุกขึ้นขณะนั้นเอง ในดงท้อที่ห่างไปแววเสียงของเราดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นห้าคราพร้อมกับกล่าวว่า เท่าเหนือโลกีท่านคงต่อสู้พ่ายแพ้จึงคุกเข่าวิวรณ์กระมังบอยเร้งพอฟังทราบว่ามีบุคคลภายนอกเร่งรุดมารีบกล่าวว่าเพียมวยให้มาลุกขึ้นเถอะหงอีเพียพอฟังคำเพียมวยจึงแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ลิงกอกอข้าพเจ้าจะเชื่อฟังท่านจากนั้นกล่าวเสียงเจ้ยเจ้า ท่านลุกขึ้นเถอะเราไม่ตำหนิท่านเท้าเหนือโลกีจึงกระโดดปราดขึ้นกล่าวว่า ท่านทั้งห้ารุดมาตามนัดจริงๆ